สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการใช้งานตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับผมในฟังก์ชัน Digital Input Bridge Relay นะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเข้าไปตั้งค่าการใช้งานที่หน้าเว็บ Configuration ของตัว DAM IoT Gateway นะครับ ผมจะขออธิบายในส่วนที่เป็นฮาร์ดแวร์เบื้องต้นก่อนที่ตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ ก็จะมี Input ทั้งหมด แปด ช่องนะครับผมแยกเป็นช่อง Common หนึ่งนะครับกับช่อง Common สองนะครับผม โดยที่ Input Common หนึ่ง ก็จะมี Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม แล้วก็ช่อง Common หนึ่งนะครับสำหรับ Input Common สอง ก็จะมี Input ช่องที่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับต่อ Common สอง นะครับผมสำหรับตัว Relay ของตัว DAM IoT Gateway ก็จะมี สอง Channel นะครับ ก็คือ Relay Channel หนึ่งนะครับ กับ Relay Channel สอง นะครับผมสำหรับการจำลองเพื่อทดสอบการใช้งานฟังก์ชัน Digital Input Bridge Relay นะครับ เราจะใช้สวิตช์นะครับซึ่ง Wiring เข้ากับตัว DAM IoT Gateway นะครับ โดยใช้ไฟเลี้ยงนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ต่ออยู่ที่ตัว DAM IoT Gateway นะครับ เข้ามาที่สวิตช์นะครับเสร็จแล้วก็เมื่อออกจากสวิตช์นะครับ ก็ให้มาเข้าที่ Digital Input ช่องที่ ห้า นะครับ ผมจะใช้เป็น Input ช่องที่ ห้า นะครับ ในการควบคุม on off relay นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นขา Common สอง นะครับ ก็ให้ต่อเข้ามาที่ ground นะครับ ของไฟเลี้ยงของตัว DAM IoT Gateway นะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวต่อไปเนี่ย เราจะมาตั้งค่าการใช้งานในฟังก์ชัน Digital Input Bridge Relay นะครับผมที่หน้า Web Configuration ของตัว DAM IoT Gateway นะครับ ก่อนที่จะเข้ามาตั้งค่าใช้งานนะครับที่หน้าเว็บ Configuration ของตัว DAM IoT Gateway นะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งค่าให้ตัว DAM IoT Gateway ต่อ Wi-Fi Hotspot นะครับ ซึ่งเป็น Mobile Hotspot ที่ผมแชร์ให้นะครับอ่าแล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ก็ต่อมาที่ Mobile Hotspot เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway กับโน้ตบุ๊กต่ออยู่ในวง Wi-Fi เดียวกันนะครับ หรือกล่าวง่ายๆว่าเป็นวงแลนเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้จะทำให้เราสามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าการใช้งานโดยใช้ ยู อาร์ แอล ดังนี้ได้นะครับ ก็คือใช้ตัว Axon นะครับ ขีดตามด้วยรหัส สี่ ตัวของ DAM นะครับ ซึ่ง DAM แต่ละตัวก็จะมีรหัส สี่ ตัวไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น สาม อี สาม แปด นะครับผม local นะครับ นี่ครับเราสามารถพิมพ์เข้ามาแค่นี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเข้ามาที่หน้า status นะครับของตัว Web Configuration นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะมาตั้งค่าการใช้งาน Digital Input Bridge Relay นะครับผมให้เลือกมาที่ เมนู Communication Setting นะครับ นะครับ แล้วก็ ให้มาเลือก Bridge นะครับ Bridge Function โดยใช้ Digital Input นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราต่อเข้าไปที่ช่อง Input ช่องที่ห้านะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเลือกให้ตรงกันนะครับ กับที่เราต่อใช้งานจริง นะครับส่วน Relay เนี่ย ผมต้องการใช้เป็น Relay หนึ่งนะครับ ก็ใช้เป็นดิจิตอลช่องที่ห้า Bridge Relay หนึ่งนะครับผม ทีนี้มาในส่วนมาในส่วนของ Output Control นะครับ เราจะกำหนดให้ว่าถ้าเกิด state input เป็น high นะครับ ก็จะให้ relay on นะครับ แต่ถ้า state input เป็น low ก็จะให้ relay off นะครับผม โอเคนะครับ ก็กด submit นะครับ ทีหนึ่ง นะครับ ต่อไปก็ ให้มาเริ่มต้นการทำงานของตัว DAM IoT Gateway ใหม่ นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ตัว DAM IoT Gateway เริ่มต้นทำงานใหม่แล้วนะครับ เราก็พร้อมใช้งานแล้วด้วยอ่าทีนี้ ให้เรามาเข้าที่หน้า Monitoring นะครับ เพื่อที่จะดูสถานะ Input นะครับ เทียบกับ Relay หนึ่งนะครับ ซึ่ง Input ก็จะเป็นช่องที่ห้านะครับ ตอนนี้ Input on อยู่นะครับ ก็เลยทำให้ตัว Relay อ่า Channel หนึ่ง on นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะครับ ผมจะทดสอบ bridge switch ไปที่ State off นะครับ ก็จะเห็นว่า Relay ก็ off นะครับ แล้วก็ Input ก็จะเห็นว่าสถานะก็เป็น off ไปด้วยนะครับ อันนี้ ก็สอดคล้องกับที่เราได้ตั้งค่าไว้ในหน้า Communication Setting นะครับ ถ้า Input ติดขึ้นมานะครับอ่า Relay ก็จะ on ตามมาด้วยนะครับผม อ่าทีนี้เราสามารถตั้งค่าอ่าให้สลับการทำงานได้นะครับ สมมุติถ้า Input ติดขึ้นมา เราต้องการให้ Relay off แทนนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ก็กลับมาที่หน้า Communication Setting นะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไข นะครับ นี่นะครับ ในส่วนที่เป็น Output Control นะครับ กรณีที่เป็น State Input High นะครับ เราต้องการสลับเป็น Off แทนนะครับอ่าแล้วก็ตัว State Input Low นะครับ มันก็จะสลับสถานะให้อ่าอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็น on นะครับ แล้วก็กด submit นะครับผม อ่าโอเคนะครับ ทุกครั้งที่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมเริ่มต้นการทำงานใหม่ของตัวอุปกรณ์ DAM IoT Gateway นะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ อ่าตัวอุปกรณ์ DAM IIoT Gateway พร้อมใช้งานแล้วนะครับ อ่ามาดูในส่วนที่เป็นหน้า Monitoring นะครับ อ่าตอนนี้เราจะเห็นว่า ถ้า Input on ขึ้นมานะครับ Relay จะ off มันจะสลับสถานะกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองบิดให้อ่า Input เป็น off นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า Relay ก็จะ on แทนนะครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าการใช้งานได้ตามต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ฟังก์ชัน Digital Input Bridge Relay นะครับ ก็สามารถเอาไปทำตามตัวอย่างแล้วก็ทดสอบดูได้นะครับผม